ข่าวเล่าโดยเอไอ
นาฬิกาสภาพภูมิอากาศ เสียงเตือนอันทรงพลังสำหรับวิกฤตที่ใกล้เข้ามา นาฬิกาสภาพภูมิอากาศ ตั้งตระหง่านเหนือย่านยูเนียนสแควร์ในนิวยอร์กเป็นมากกว่าแค่เครื่องบอกเวลามันคือสัญลักษณ์อันทรงพลังเตือนให้ทุกคนตระหนักถึงภัยคุกคามที่ร้ายแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกาไม่ได้บอกเวลา แต่เป็นการนับถอยหลังแสดงให้เห็นว่าโลกเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนก่อนที่อุณหภูมิโลกจะร้อนขึ้นถึง 1.5 องศาเซลเซียส ซึ่งจะนำไปสู่ผลกระทบที่เลวร้ายและอาจจะพลิกผัน จุดมุ่งหมาย สร้างขึ้นโดยกลุ่มศิลปินนักเขียนและนักเคลื่อนไหวนาฬิกาสภาพภูมิอากาศมีเป้าหมายเพื่อ ปลุกระดม กระตุ้นให้ผู้คนตระหนักถึงความเร่งด่วนของวิกฤตสภาพภูมิอากาศ สร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้นำไปสู่การดำเนินการเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งเสริมความร่วมมือ กระตุ้นให้ผู้นำและประชาชนทั่วโลกทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหา ข้อมูลบนนาฬิกา ข้อมูลบนนาฬิกาสภาพภูมิอากาศมาจากสถาบันวิจัยสภาพอากาศ Mercator Research Institute MCC และแสดงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่มนุษย์จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากพอที่จะทำให้โลกร้อนขึ้น 1.5 องศาเซลเซียส ปัจจุบันคาดการณ์ว่าจะถึงจุดวิกฤตนี้ในปลายเดือนกรกฎาคม 2029 สถานการณ์ปัจจุบัน ข้อมูลปี 2023 ระบุว่าโลกของเราร้อนขึ้น 1.48 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม สิ่งนี้ส่งผลให้เกิดคลื่นความร้อน ไฟป่าพายุรุนแรงและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์ ทางออก เว็บไซต์นาฬิกาสภาพภูมิอากาศลิงก์ไปที่ Climate Clock World เสนอแนวทาง Lifeline หรือเส้นชีวิต 6 ประการซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถช่วยโลกจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิไว้ที่ 1.5 องศาเซลเซียส แนวทางเหล่านี้รวมถึง 1. พลังงานหมุนเวียน เปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียน 100% 2. การรักษาพื้นที่อาศัยของชนพื้นเมือง ปกป้องพื้นที่ป่าและระบบนิเวศ 3. การชดเชยความสูญเสียและความเสียหาย เยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 4. กองทุนภูมิอากาศสีเขียว สนับสนุนเงินทุนสำหรับประเทศกำลังพัฒนาเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 5. ความเท่าเทียมทางเพศ ส่งเสริมผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นในการตัดสินใจด้านสภาพภูมิอากาศ 6. การถอนการลงทุนด้านเชื้อเพลิงฟอสซิล ย้ายเงินลงทุนจากอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลไปยังพลังงานหมุนเวียน นาฬิกาสภาพภูมิอากาศเป็นมากกว่าแค่เครื่องบอกเวลา มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังเตือนให้เราทุกคนตระหนักถึงภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่ยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการกระทำ เราทุกคนสามารถร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อหยุดยั้งวิกฤตนี้ แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ Climate Clock World ลิงก์ไปที่ rootfuture.com ลิงก์ไปที่ www.youtube.com
ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ